โอ้โห เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับผมพบกับผมอีกแล้วนะครับ Darkness นะครับ วันนี้เกมเขาเปิดอีเวนต์ใหม่นะครับ นี่เห็นผมวงไหมตรงนี้แหละ ก็เป็นอีเวนต์ co-op นะครับ ซึ่ง ผมก็ยังรู้อะไรไม่มากเกี่ยวกับอีเวนต์นี้หรอกนะครับ แต่ว่าเราจะไปเลย มันไม่มีหน้านี้ให้กดนะ ผมไม่รู้เหมือนกันทำไม Wild Card อะไรเงี้ย Engine นะครับผม ข้อมูลปฏิบัติการนะครับผม มีให้อ่านปะเนี่ย ไม่มีข้อมูลรางวัล อ้าวมีเว้ย โอเครอโหลดแป๊บหนึ่งนะครับรางวัลก็ประมาณนี้นะครับ damage max ก็คือ3ล้านขึ้นนะครับผม ก็มันเป็นภารกิจ co-op นะ มี buff ของ อาริเซียนกับ สักทีมแหละจำชื่อไม่ได้นะครับ เราสร้างปาร์ตี้ได้เลยนะ ถือว่าค่อนข้างดีนะ แต่ว่า คือจริงๆอะแนะนำให้มาเป็นปาร์ตี้ผมว่ามันจะง่ายกว่านะ เพราะว่าเราสามารถ กำหนดได้เลยว่ามันเป็นอะไรนะผม ถ้าเกียรตินี่ไฮเซนน่าจะเป็นรถไฟใช่ปะ โอเคครับผม ผมก็มาครั้งแรกนะ เรามาดูร้านค้าก่อนนะครับมันมีอะไรบ้าง ของน่าสนใจเลยก็มีเพชรนะครับ ได้500เพชรนะ แล้วก็ พวกชุดข้อมูลการต่อสู้นะ อันนี้จำเป็นมากนะครับผม โอเค ของน่าสนใจมีประมาณนี้นะครับ วันนี้มาเร็วแปลกๆเนาะ โอเค ไป ได้3ครั้งนะครับ ไปเลย โอเคมา ที่ผมจะเล่าคร่าวๆกันนะครับ โหมดนี้เราจะ กดจับคู่กับเพื่อน5คนนะครับ แล้วก็เลือกคนละตัวละครนะ น่าจะเลือกตัวซ้ำกันไม่ได้นะ เพราะว่าเราต้องจัดทีมเป็นเบิร์ดนะครับ เบิร์ด1เบิร์ด2เบิร์ด3อะไรอย่างงี้นะครับ ซึ่งก็แล้วแต่นะครับว่า ใครอยู่ตรงไหนนะครับผม คือผมไม่รู้กันว่า มันสามารถกดเบอร์พร้อมกันได้ไหมเพราะสมมติเราเลือกเบอร์3มา2ตัวเงี้ย แล้วก็กดแม่ง2ตัวไปเลย เอาทำไมเพื่อนอีกคนไม่กดอ่ะ อ้าว reset ปะเนี่ย
2,000 years later.
ผมไม่ยอมแพ้ว่ะรอคนอื่นกดนะ กด1 2 3 4 5 โอเค ได้เล่นสักทีนะครับผม challenge ใหม่ เป็นการ co-op นะครับ แล้วทำไมเขา max เวล40 บาทผมเวลเป็นพันเลยนะเว้ย เอาตัวเบิร์ด เอาเบิร์ด3เอานี่แล้วกัน ดีป่ะ1 2 2 3เอา3แล้วกันนะ ไม่มีเบอร์สอง ทีมต้องการเบอร์สองด่วนๆ โอเคเขาเลือกไปแล้วนะ คุณพี่จะเบอร์สามสองตัวเลยเหรอ งั้นผมเบอร์สองแล้วกันนะ เบอร์สองสักสองตัวไป อาเรียมันยิงเร็วนะครับแล้วก็เป็นปืน LMG ด้วยเพราะฉะนั้น การเคลียร์รถไฟก็จะเป็นเรื่องง่ายนะครับผมไม่ใช้ไอ้นี่นะ ไอ้ตัวของฝั่งจีนอ่ะชื่ออะไรวะที่มันเป็นตัวเบียวๆตาฟ้าๆมีอีกา เพราะว่าผมยังไม่ได้อัพตัวนั้นนะครับ โอเคมารอโหลดสักครู่นะครับ อันนี้ผมเพิ่งมาครั้งแรกเลยนะเนี่ย จะพูดอะไรผิดไปบ้างขอไปนะครับ <laughs> ไม่ได้ดูอีเวนต์มานะมาถึงก็ลองเลยลองให้ดูเนี่ยแหละ ผมขอตั้งเป็นแนวตั้งนะเพราะว่า เอาจริงผมเล่นแนวนอนแล้วมันไม่ชินเลยว่ะ มันก็ไม่ได้เล็งยากเลยนะแนวตั้งอะแต่ว่ามันแบบ มันไม่ชินอะคือผมเล่นในมือถือมาก่อนอะ โอเคมา100แล้วผมใครเน็ตช้า มาแล้วนะครับ รถไฟจริงด้วย เอาแล้วข้ามแอนิเมชันไม่ได้ด้วยนะคือต้องดูจนจบอ่ะผมกดคลิกมันข้ามไม่ได้เนี่ย รถไฟอย่างที่เรารู้กันนะครับวิธีการเคลียร์รถไฟก็คือยิงกล่อง missile ก่อนนะครับ มันจะอันตรายกับทีมเรามากนะครับ ยิงกัน เป้าไข่วะน่ะเป้าผมอันนี้เนาะ ก็ยิง missile นะครับ ต้องรอเขากดนะ
この風がどうか勝利をもたらして。
เอาเขากดเร็วจังเลยอะผมยัง reload อยู่เลย ตัวละครใครจะตายก่อนนะแน่นอนว่าไม่ใช่ผมแน่นอน เพราะผมเลือดเยอะมาก นี่คือฝั่งเราไม่มีตัวฮิวเลยนะครับเนี่ย จะไม่เป็นไรครับผม กดอีโมจิสักนิด ผมใช้เลยนะเพิ่มโล่ไม่มีอะไรนะ แค่เพิ่มโล่ ยิง ยิง โอเค ยิง missile ก่อนนะกระตุกเล็กน้อยนะครับผมไม่รู้ทำไมใน PC มันกระตุกนะ มันก็ไม่ได้กระตุกขนาดนั้นแต่ว่า ในโทรศัพท์นี่คือลื่นไหลนะผม ยิง missile ก่อนนะเพราะว่าอันนี้เรายิงสวนไม่ได้นะแล้วก็ป้อมปืนมันยิงเป็นครั้งเป็นครั้งนะเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องห่วงนะ
この風がどうか勝利をもたらしてくれますように。
เอาผมมันรี cooldown อยู่ เบอร์3มาครับ ผมมีสกาเลตนะมันเลย ไม่โดน เดี๋ยวยิงใส่ครับแล้วก็ยิงอันนี้ครับ ปิ๊บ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 ยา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 โอเคครับป้อมปืนแตกไปหนึ่ง ตั้งแต่เราเป็นตัว MG แล้วเราก็สาดได้เรื่อยๆนะผม ไม่ต้องกลัวหมด
この風がどうか勝利を
ก็ไม่เสียดายนะไม่ได้เอา healer มา
ますよう。
ผมอยากกดไอ้นี่มาเหมือนกันนะน้องเฮมนะครับแต่ว่า ผมว่าเอาเบอร์2มาดีกว่าเบอร์3มันมี2ตัวแล้วอะคือถ้าเบอร์2ตายไปก็ไม่มีเบอร์2 cooldown เห็นไหมเนี่ย ผมเดาถูกละ ส่วนใหญ่ตัวที่จะตายมันจะเป็นเบอร์2ซะส่วนใหญ่นะเบอร์3ส่วนใหญ่มันไม่ค่อยตายนะมันตายยากเบอร์3โอเคครับผม ก็พูดมานิดนึงครับขออภัย <laughs> อีเวนต์ใหม่เพิ่งเล่นเลยเนี่ย
音を調整して。
reload นะครับเดี๋ยว มันจะเข้ามาใกล้ๆนะครับแล้วก็ให้ยิงตรงกลางนะครับคอยดู แล้วตัวเบอร์1ตายแล้ว what the fuck โหแล้วเหลือแต่เบอร์3แล้วเป้าใครอยู่ตรงกลางอ่ะเพื่อนไม่ยิงเหรอ ทำไมผมยิงกันบนไม่ได้นะเอ้ยทำไมผมยิงกันบนไม่โดนวะ โอ้เหลือแต่เบอร์3ออก skill ไม่ได้นะครับเหลือแต่เบอร์3อ่ะ ว่าแล้วเราควรเอาตัว heal มาสักตัวแหละ ต้องยิง missile ก่อนเลยครับเพราะว่ามัน ยากสุดละ โอเคบอสเปลี่ยนร่างนะครับผม เฮ้ยจะไหวปะวะคือมันไม่มีตัวสร้างบังเกอร์แล้วอะแล้วคือฝั่งผมตายหมดแล้วด้วย เหลือแต่เบอร์3 3ตัว ก็คือถ้ามันยิงรถไฟก็ โอ้โหแล้วมี3อันเลยเว้ย ชิบหายละคือต้องยิงพร้อมกันอ่ะเพื่อน โอ้โห
もう一
เฉียละ ต้อง cooldown อะต้องให้มัน cooldown อ้าว เอ้ต้อง reload ส่งอีโมจิเล็กน้อยนะ เอารถไฟหาย what
リロードするわ。
อ้าวผมตายโอ้โหไม่นะ เฮ้ยมองไม่เห็นรถไฟเฮ้ย โอ้โหรถไฟโป๊
勝利の
โอเคครับก็ได้ประมาณนี้กันนะครับทำ damage ได้2ล้านนะครับได้มา 1,000 หน่วยนะถือว่าดีเหมือนกันนะครับ โอเคมี3ตาเดี๋ยวรอบนี้ผมเอาเฮมไปแล้วกัน แต่ผมไม่ค่อยชอบเฮมเพราะว่ามันเฮมมันเป็น sniper เราเข้าใจปะ คือด้วยความที่เฮมเป็น sniper มันจะยิงพวกนี้ช้านะครับแล้วก็ ไอเวลาที่เราจะยิงขจัดขัดเครื่องอ่ะมันทำไม่ได้นะครับ โอเคไป คู่ต่อครับผม ต้องรอเพื่อนกดอ่ะถ้าเพื่อนไม่กดผมก็จะไม่กดอ่ะเอาแบบกดให้เต็มก่อน ผมกดคนที่4แล้วกันนะรอบนี้โอเคครบ5คนแล้วผมไป let's go โอเคเตรียมดูว่า คนอื่นมีอะไรบ้างนะครับมีเฮมมีสกาเลต มีจูเลียด้วยเหรอ เบิร์ด1เบอร์3 3ตัว เบอร์2เอาเบอร์1มาต่อแล้วกันนะ เผื่อมันไม่ทันเนาะ1 1 2 3 2มี heal 1ตัวผม buff คีนะครับตัวนี้ก็ buff คี ก็โอเคนะ buff คี2ตัว ไม่น่าเป็นปัญหาอะไร ไม่ผมว่าเอาเฮมมาดีกว่านะเพราะว่าตอนนี้ทีมเราขาดตัว heal แบบเมื่อกี้เป๊ะเลยนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะเป็นการตัดสินใจของเขาเราก็จะเคารพเขานะครับ ว่าแต่อันนี้มันจำกัดของเราแค่เวล40อ่ะคือถ้ามันให้ตามเวลแต่ละคนนะคือผมก็ได้เวล100พอดีนะ คือถ้าได้ว่า buff เวล100มันก็ดีไงเพราะว่าค่าตัวละครก็จะสูงแล้วก็จะเคลียร์บอสได้ไวนะ ขออนุญาตสดน้ำ มาแล้วครับผมมาละ โอเค แต่ว่ามันยากไหมนะกว่าเล่นคนเดียวผมบอกตามตรงเลยว่ามันยากกว่าเล่นคนเดียวอีกนะเพราะว่าเราไม่สามารถบังคับเป้าทั้ง5ตัวให้ยิงจุดเดียวพร้อมกันได้นะ เราก็ต้องเล็ง แล้วคืออันเนี้ยยิง auto ไม่ได้นะครับเนี่ยเวลาจะเคลียร์ missile ก็ต้องช่วยกันเคลียร์นะครับ reload แป๊บ เป้าผมหาย ยิงอันนี้ก่อน
この風がどうか勝利をもたらし
โอ้ย เป้ายังเลือดอยู่นะแตกหนึ่ง ผมกดมือเดียวเนี่ยคือผมไม่สามารถกดปุ่ม skill ได้เพราะว่าผมกำลัง buff คีอยู่นะ reload ก่อนนะครับรออันถัดไปมาแล้วก็ยิงอันนี้ครับ ยิง missile ข้างล่างนะครับใครจะเคลียร์บอสก็อันนี้เป็นการแนะนำนะครับ ก็น่าไป2รอบแล้วนี่หว่าป้อมปืนเนี่ยยังไงก็มันกันไม่ได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าเราเอา missile ก่อนนะเพราะ missile แรงกว่าป้อมปืนเป็น10 ล้านเท่านะเอ้า
この風がどうか勝利をもたらしてくれ。
โอ้เพื่อนคือมึงไม่กะให้กูกด skill เลยอะ ยิงข้างบนนะต้องช่วยกันยิงข้างบน สวยมาก ป้อมปืนเกิดครับลองยิงป้อมปืนข้างล่างนะเป้าสีเหลืองของผมนะครับดูดีเป้าสีเหลืองของผมเนี่ยเห็นไหม เป้าเนี่ยผมวงอยู่นะ เราต้องยิงอันนี้ก่อนนะ missile เนี่ยจริงๆคนที่อยู่ซ้ายมือต้องเป็นคนเคลียร์นะ เนี่ยผมกด skill ตัวเองไม่ทันอ่ะ
この風がどうか勝利をもたらしてく
ไม่ทันเขา เดี๋ยวผมต้องตั้งปุ่มละเพราะไม่งั้นไม่น่ากดทันเขานะครับผมก็อยากออก skill คีให้ทุกคนเหมือนกันนะโอ้โห เดี๋ยวเรายิงเครื่องยิง missile ก่อนนะครับเอ้ย ยิง สวยเพื่อน reload ใครเล็งอะไรวะน่ะเห็นเส้นนี้ปะ เนี่ย player one ผม player two นะครับ เรายิงเครื่องยิง missile ก่อนเลยนะครับ แต่มาข้างหลังก็ยิงกันข้างหลังนะ ผมกดไม่ทันอีกแล้วอ่ะ
この風がどうか勝利をもたらし
คือ ผมไม่ได้ตั้งปุ่มลัดมาไงผมใช้เมาส์อย่างเดียวนะครับตอนนี้ ถ้าจะกด skill ผมต้องตั้งปุ่มสำรองอ่ะเพราะว่าผมอยากออก skill บ้าง skill ไม่ได้ใช้ auto นะครับต้องใช้เองนะ skill ที่รอบนี้เรายังไม่ตายเรายังอยู่กันครบอ่ะ โอ้โหวง2รอบเดี๋ยวช่วยกันยิงเพื่อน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 อยากโดนยิงเหรอเออเยี่ยมมาก reload ก่อนเลย ไม่ทันจริงๆว่ะผมกดไม่ทันคนอื่นจริงๆว่ะ
この風がどうか勝利をもたらしてくれますように。
ผมไม่ได้ buff จริงๆว่ะ สับโป้งโอเคเลือดหายไปเยอะเหมือนกันนะ คือก็จะเกิด ต้องยิง missile ครับเรายิงเครื่องล่างนะครับ ใครถือ AMG ยิงเครื่องล่างก่อนนะ ใครถือ snipe ก็คอยยิง missile ก็ได้นะครับหรือเอาลูกซองมาก็ตามนั้นนะครับ ไปกดลงสิ เอาเครื่องล่างก่อน เนี่ยเพื่อนเราก็คอยยิง missile อยู่นะผมก็จะยิงป้อมปืนนะ กดไม่ทันอีกแหละ
この風がどう
ก็แต่ว่าตัว skill พวกนี้ส่วนใหญ่เป็นตัวที่ skill รีไวค่อนข้างจะไวนะดังนั้น มันจะกดไม่ทันเพื่อนนะครับ เฮ้ยรอบนี้บอสไม่แปลงร่างว่ะแปลงร่างไม่ทันนะเนี่ยเฮ้ยแปลงร่างทันว่ะ3ตอนนี้จะเข้า damage ช่วง36 ล้านนะครับ โอเคแตกไปป้อมหนึ่ง โอ้กดไม่ได้วะ
この風がどうか勝利をもたらしてくれますように。
ทำไมผมไม่ยิงอ่ะ อันนี้ผมเลื่อนเป้าไปไม่ยิงอ๋อ โอเค รอยป้อมปืนแตกหนึ่ง โอเคแม็กที่4 ล้านนะครับเราทำได้มากกว่านั้นก็โอเคครับรอบนี้ได้มา4 ล้านกว่านะครับได้มา 1,200 ก็โอเคนะครับ แต่สูงสุดคือ6 ล้านนะครับซึ่งผมว่า6 ล้านเนี่ยต้องเวล100ทุกคนนะถึงจะทำได้นะครับผม คือตัวผมอ่ะตอนที่เล่นอาเรียเมื่อกี้มันเป็นตัว buff นะ แล้วก็แจกโล่เหมือนกันนะก็คือ ถ้าเราไม่ได้ buff เนี่ยเราก็จะ ไม่ได้แจกคีย์เพื่อนแล้วก็ไม่ได้แจกโล่ให้เพื่อนนะครับมันก็จะเสียนะครับ โอเคมา เลขเบอร์2 1ตัวนะครับ cooldown ทันปะเนี่ยผมไม่รู้นะตัวนี้มัน cooldown ทันหรือเปล่า คือผมไม่ค่อยอยากเล่นเฮมเลยเอาตรงๆผมอยากเล่น LMG แบบศาสตร์อะ ตัวนี้ตัวยิงบอส เลือกเลยแล้วกัน 1 1 2 2 3 3โอเคครับถ้าเบิร์ดหนึ่งเราตายยากก็จะโอเคกับทีมมากนะ อันนี้คืออะไรอ๋อตัวเอง <laughs> น่าจะสลับที่กับเพื่อนได้อะไรอย่างนี้ แล้วก็การกดเนี่ยมันจะอยู่ที่ว่าเรากดตอนไหนนะครับคือถ้าเรากดตอนที่อยู่คนที่4เราก็จะอยู่คนที่4แบบเมื่อกี้นะครับถ้ากดคนสุดท้ายก็อยู่คนสุดท้ายเลยนะ ตำแหน่งในการยืนเนี่ยผมคิดว่าตัวซ้ายอ่ะควรเอาปืนรวมมาไว้แล้วตรงกลางอ่ะก็เป็น sniper เพราะว่า sniper เนี่ยมันหาได้รอบทิศ คนที่อยู่ริมซ้ายกับริมขวาเนี่ยมันยิงได้ไม่สุดนะครับ โอเคมา ไม่พูดเยอะ ลุยครับบอลรถไฟ เปิดมาก็ยิงก่อนเลยครับ แตกเร็วมากนะผม โอเคผมเพื่อนผมกดก่อนนะผมไม่ได้กดเลย ยิงนี่ก่อนนะ สวยเพื่อนยิงป้อมพิซซ่าก่อนสวยมาก ป้อมปืนครับต่อไปก็ป้อมปืนบีสวยมาก สาดต่อเลยครับสาดความอร่อยไปทางนู้นนะครับ ป้อมปืนมีไหมไม่มีครับสาดต่อแล้วมันจะไปตรงกลางครับ reload แป๊บ ก็ยิงตรงกลางครับผม ยิงไม่ทันนะ reload เฮ้ย กด skill โอเคผมคิงกดก่อน อย่ากด skill บ้างนะครับไม่ได้ออก skill แล้วมันรู้สึกไง เนี่ยคนที่อยู่ซ้ายมือก็จะคอยเคลียร์จรวดให้นะส่วนคนที่อยู่ขวาก็จะยิงรถไปนะถ้ามันอยู่ฝั่งนี้นะ แต่เราเคลียร์เองก็ได้นะเพราะว่าเพื่อนบางทีเพื่อนเขาก็ไม่ได้ช่วยเราเคลียร์ missile ไปตรงกลางตรงกลาง สวยมากเพื่อน โอเคผมให้เพื่อนกดนะรอบนี้เพราะว่าของผมมัน cooldown อยู่นะครับ9 วิกดไม่ทันนะ โอเค reload แป๊บ โอเคเครื่องยิง missile แตกนะก็เอาเครื่องยิง missile แตกแล้วนะครับ ป้อมปืน แตกไปอันนะครับ reload reloading ยิงป้อมปืนครับ เฮ้ยสวยครับแตกหมด เรายิงตรงกลางนะผมปั๊ม skill ละ
楽しみでしょ。ユニがたっぷり遊んであげるよ。
ใช้ skill เรียบร้อยครับ ตอนนี้ต้องช่วยกันยิงข้างบนนะ
しばし待つ。
ยิงทันปะเนี่ยไอ้เหี้ยมัน reload เล่นกู reload นานด้วยโอเคทันอยู่ป้อมปืนเกิดขึ้นมาครับใส่ป้อมปืนก่อนเลย ผมแนะนำไม่ใส่เครื่องยิง missile ก่อนนะเพราะว่ามันอะไรที่เคลียร์ยากที่สุดละไอ้ของในรถเนี่ย ป้อมปืนข้างบนยิงเป็นชุดนะครับแต่อันข้างล่างนี่แม่งยิงรัวนะแม่งโคตรลำบาก ปรับขี้มา1ครับ ปรับขี้2ผมกดไม่ได้นะ skill cooldown
万物を切るとはこういうこと。
โอเคผม มีโล่ขึ้นมาไหมโล่ police กันทุกอย่างนะก็ยิงไปก่อนเลยครับ ป้อมปืนไม่แตกเฮ้ย ยิง โอเคสวยงาม ป้อมปืนเกิดใหม่ครับเอาเครื่องยิง missile ก่อนโอ้มันชอบไหลไปขวาวะ
楽しみでしょ。ユニがたっぷり遊んであげるよ。
โอเครถกลายร่างนะครับ อยู่ครบทุกคนนะตอนนี้ ถือว่าคอมค่อนข้างสมบูรณ์นะ เรารถไหลมาตรงกลาง คอยยิงตรงกลางครับตอนนี้ ยิง3ที่เลยวะผมยิงอันกลางแตกเรียบร้อยซ้ายขวาเพื่อนยิงละ มันจะให้ขึ้นยิงอีกคอยดู พักก่อน ต้องมีคนเสียสละ เอาจบแล้ว แล้วกูค้างฮัลโหล โอ้โหมันจบแล้วแล้วผมค้าง แล้วเน็ตโหลดปะเนี่ย ก็ต้องกลับไปเล่นใหม่ไม่เอานะ เฮ้ยเน็ตผมก็ดีนะเนี่ยต่อแลนเลยนะเว้ย อย่าบอกว่าหลุดอ่ะ ขอร้องละอย่าเลยผมขี้เกียจมานั่งเล่นใหม่พอแล้วนะ พอละ โอ้โห อะไรวะเฮ้ยแล้วผมต้องมานั่งเล่นใหม่ปะเนี่ย โอ้แล้วคือต้องมานั่งเล่นใหม่ครับผม โอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมไปแลกของแล้วกันนะ ของที่จะแลกเนี่ยก็ ทีนี้ผมจะแลกก็เพชรนะเพราะว่าเพชรก็คือสิ่งที่ ควรแลกที่สุดแล้วตอนนี้ เอาเลย100เพชร โอเคเหลือประมาณนี้ครับแล้วก็แลกชุดข้อมูลแลกไม่ได้นะ แลกนี้แล้วกัน ใช้เยอะนะครับวันนี้แลกเลย ก็ของรางวัลกับอีเวนต์ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับอีเวนต์ใหม่ Wild Card Engineer นะเอ้ยใช่ป่าวะ Ending นั่นแหละ Engage โอเค ก็ใครที่ดูถึงตรงนี้ก็อย่าลืมผมกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับถ้าใจดีอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับจะได้ไม่พลาด คลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะครับผมเอาละครับสำหรับคลิปวันนี้ก็มีประมาณนี้แหละครับ สวัสดีครับ